สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับยุ้ยนะคะ แล้วก็ช่างณนะคะ ทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ยุ้ยจะให้ช่างณนะคะ พาดูนะคะว่าภายในแปลงนี้เราขุดจัดสรรอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมช่างณ จากทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองครับ วันนี้จะพามาดู แปลงของพี่เอนะครับ แปลงนี้เป็นพื้นที่ ทั้งหมด 5 ไร่นะครับ
ค่ะ
เป็นแปลงที่ 2 ของพี่เอนะครับ
ใช่
ซึ่งแปลงแรกที่อยู่ด้านหน้าที่ทำเสร็จแล้วอันนี้แปลงด้านท้ายแปลงอีก 5 ไร่นะครับ
ค่ะ
แปลงนี้วัตถุประสงค์ของพี่เอคือ จะขุดจัดสรรในรูปแบบเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง ในบริเวณพื้นที่ 5 ไร่นี้ ส่วนแรกพี่เอจะทำเป็นเชิงรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
อยู่ทางมุมด้านขวามือด้านซ้ายมือนั่นเลยนะครับ
ด้านหน้าแปลงเนาะ
ครับใช่ แล้วก็ส่วนด้านเกาะกลางเนี่ย
ใช่ละ
พี่เอจะทำเป็นเชิงคาเฟ่
ใช่จุดนี้ก็อาจจะทำเป็น
ครับ
ร้านอาหารหรือว่าเป็นจุดเช็คอินเนาะบริเวณเกาะกลาง
ใช่ครับ
ก็ในตัวบ่อก็คือโครงการพี่เอที่คิดไว้ก็คืออาจจะทำเป็นเชิงท่องเที่ยวเนาะอาจจะทำเป็นสระหนึ่งก็คือบ่อ
อ่าใช่
fishing สองก็คืออาจจะทำเป็นสไตล์
อ่า ครับ
สวนน้ำอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวยังไงพี่เอวางแผนอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นงานที่เราขุดจัดสรรก็คืออย่างที่เห็นในพื้นที่5ไร่ตรงนี้เป็นบ่อน้ำลูกเดียวใช่ค่ะ
อ่า ลูกเดียวเลยเป็นบ่อ free form ขนาดใหญ่นะครับ มีเว้าโค้งเกาะกลาง
ใช่ ค่ะ
ก็พื้นที่รอบข้างไว้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
ครับ
ก็รอบๆแปลงก็เป็นมีสวนเว้าสวนโค้งที่เป็นตัวโคกก็ไว้สำหรับการวางซุ้มนั่งเล่นอะไรประมาณนี้เผื่อใช่
ใช่ซุ้มร้านอาหาร
ส่วนความลึกของบ่อเราขุดลึกกี่เมตรคะ
อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรครับ แล้วก็เราจะเจาะลงอีกตรงสะดือน้ำที่เห็นฟ้าๆนั้นนะครับ เป็น ลงไปอีกประมาณ 2 เมตรนะครับ
ก็คือแปลงนี้คือสีน้ำคือสวยมากเลยนะคะ
สวยมากครับ
เป็นฟ้า
<laughs> มัน ฟ้าครามเลยครับสวยงามมาก
ครามฟ้ามรกตเลยนะคะก็คือใช่
น้ำใสแจ๋วเลยแต่ตรงนี้
ความโชคดีของบริเวณนี้ก็คือเจาะแล้วเจอตาน้ำนะคะทั้งสองแปลงเลยนะคะทั้งแปลงแรกที่เราขุดไปเมื่อ2ปีก่อน
ครับ
แล้วก็แปลงนี้ก็ขุดแล้วเจอตาน้ำเช่นกันค่ะ
ครับผม
ใช่สำหรับแปลงนี้ก็เป็นเฟสที่2นะคะสำหรับที่พี่เอเลือกใช้บริการทีมงานเราค่ะ
ใช่ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะบินไปให้ดูแปลงแรกแล้วก็แปลงที่สอง เทียบดูในระยะเวลาเพียง2 ปีเท่านั้น
ใช่
ที่พี่เอได้ดูแลสวนว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนครับ
ใช่ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงคือต้นไม้ไม่ว่าคือต้นไม้คือเยอะมากไม่ต้องถามเลยว่าปลูกอะไรบ้างคือตอบไม่หมด
ใช่ ตอบไม่หมด
ต้องถามว่าไม่ป
หลากหลายชนิดมากครับ
ลูกอะไรดีกว่า
<laughs> หลากหลายชนิดมาก
สำหรับแปลงของพี่เอแปลงนี้นะคะทั้งไม้ล้อมทั้งไม้เศรษฐกิจไม้ผลต่างๆมีครบเลยนะคะ
ครับ ครับ
ใช่ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวยุ้ยขอฝากนะคะสำหรับพี่ๆแฟนเพจนะคะที่กำลังมองหา ทีมงานในการขุดจัดสรรพื้นที่สวนเกษตรโคกหนองนานะคะสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้บริการทีมไหนก็คือฝากทีมงานทวีกิจรุ่งเรืองของเราด้วยนะคะ สามารถติดต่อให้ทางเราเข้าไปสำรวจพื้นที่วางแผนออกแบบประเมินราคาขุดได้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากทีมงานทวีกิจไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ